สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอเรื่องอารยธรรมในทวีปอเมริกาใต้นะครับ อารยธรรมอินคา อาณาจักรอินคามีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบหก ภายใต้การปกครองของลอร์ดอินคา กษัตริย์เทพเจ้าโดยมีเมืองหลวงอยู่ที่คุสโก เมืองที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาแอนดีส ชาวอินคารู้จักทำถนนซึ่งวางระบบการในการเชื่อมโยงพื้นที่ต่างๆภายในราชอาณาจักรได้เป็นอย่างดีเยี่ยม มีถนนและสะพานเป็นระยะทาง หนึ่งหมื่นห้าพัน ไมล์ หรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ทำให้ชนชาตินี้สามารถควบคุมผู้คนที่อยู่ในดินแดนห่างไกลได้กว่าล้านคน โดยผู้คนเหล่านั้นส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าในแถบเดียวกับที่พวกเขาได้ไปพิชิตมา ชาวอินคาจะใช้การเดินทางเท้า จะมีที่พักตามรายทางซึ่งห่างเป็นระยะทางเดินเท้าประมาณหนึ่งวัน อย่างไรก็ตามเมื่อชาวสเปนได้เข้ามาในดินแดนแห่งนี้ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งเป็นขณะเดียวกับที่อาณาจักรอินคาแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด พวกสเปนก็ได้เข้ามาทำลายอารยธรรมที่ชาวอินคาสั่งสมมาด้วยความโลภที่ต้องการทองคำหรือเงินตราของชาวอินคา อารยธรรมอินคา ชาวอินคาไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษร แต่ชาวอินคามีการบันทึกโดยการใช้การผูกเชือกหลากสีเป็นปมรูปต่างๆที่เรียกว่ากีปู กีปู เป็นการเป็นวิธีการเก็บบันทึกข้อมูลตัวเลขของวัฒนธรรมโบราณในแถบเทือกเขาแอนดีส กีปูจะประกอบด้วยเชือกหลักหนึ่งเส้นที่ถูกผูกไว้ด้วยเชือกหลากสีที่มีปมลักษณะแตกต่างกัน ตัวเลขจะถูกบันทึกเป็นตัวเลขฐานสิบ คำว่ากีปูในภาษาเกซัวแปลว่าปม ชาวอินคาไม่มีตัวอักษรและตัวเลข ดังนั้นจึงใช้เชือกหลากสีและการมัดปมเชือกเพื่อแสดงจำนวน สำหรับการนับตัวเลขจะใช้เลขฐานสิบเช่นกัน อย่างเช่น เชือกหลักหน่วยมีหกปม เชือกหลักสิบมีหกปม ก็หมายถึงจำนวนหกสิบหก ในสมัยอาณาจักรอินคา กีปูถูกใช้อย่างกว้างขวาง เช่นการสำรวจประชากร การนับฝูงสัตว์ของกษัตริย์ การเก็บภาษี การวัดขนาดที่ดิน และการบันทึกข้อมูลปฏิทิน ผู้เก็บรักษากีปูที่เรียกว่ากีปูกามายุก จะมีหน้าที่สร้างกีปูขึ้นพร้อมกับจดจำคำอธิบายของกีปูนั้นๆ ตำแหน่งที่มักสืบทอดจากพ่อสู่ลูก ไปพร้อมกับคำอธิบายกีปูแต่ละอัน ปัจจุบันมีกีปูหลงเหลืออยู่ประมาณ หกร้อย อันทั่วโลก เพราะถูกชาวสเปนที่เข้ายึดครองอาณาจักรอินคานำไปเผาทิ้ง เนื่องจากคิดว่าเชือกเหล่านี้เกี่ยวข้องกับความชั่วร้าย ประวัติอาณาจักรอินคา อาณาจักรอินคา ชนเผ่า อินคาอยู่ทวีปอเมริกาใต้ ในเขตเนื้อที่ส่วนใหญ่ของประเทศเปรูปัจจุบัน มีนครคุสโกเป็นศูนย์กลาง เป็นแหล่งอารยธรรมที่เจริญที่สุด นับเป็นเรื่องแปลกมากที่อาณาจักรอินคาตั้งอยู่ในเขตที่มีลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศเหมาะสมกับวัฒนธรรมการดำรงชีวิตอย่างแท้จริง ซึ่งในโลกเรามีดินแดนที่เหมาะสมเช่นนี้เพียง สองสาม แห่งเท่านั้น ในปลายศตวรรษที่ ห้า อาณาจักรอินคาได้ครอบคลุมพื้นที่ถึง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น ตารางกิโลเมตร อารยธรรมสูงส่งของชาวอินคาที่เป็นแบบอย่างแก่ชนเผ่าแถบอเมริกาใต้มานานนับพันพันปี ที่โดดเด่นมากคือรูปแบบการจัดระเบียบทางสังคมที่ทำให้ประชากร นับตั้งแต่ระดับสูงสุดขั้นจักรพรรดิลงมาถึงชาวไร่ชาวนาได้ทำงานตามบทบาทตำแหน่งหน้าที่ หรือสถานภาพอย่างมีประสิทธิภาพและอิสระเสรี และความเจริญรุ่งเรืองของชาวอินคายังรวมไปถึงทางด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม วิศวกรรมโยธา และระบบชลประทาน เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของอินคาคือพระอาทิตย์ ชาวอินคาทั้งหมดทั้งมวลยกย่องพระอาทิตย์เป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นที่ประจักษ์ทั่วไปว่าชาวอินคามักจะบูชาพระอาทิตย์ หากเดินทางบนที่สูงช่วงเวลากลางคืนชาวอินคาถือว่าลมปีศาจ ซึ่งเป็นลมที่หนาวเหน็บถึงกระดูกพัดลงมาตามแนวเทือกเขาแอนดีสในช่วงเวลากลางคืน พระอาทิตย์ตกมักจะพัดผ่านไปใต้พื้นโลกตลอดเวลา ทุกๆเมืองของชาวอินคาจะมีก้อนหินสลักขนาดใหญ่ ซึ่งเรียกว่าอันติฮัวตานา ซึ่งเป็นเครื่องหมายบอกวันที่พระอาทิตย์โคจรข้ามศีรษะในช่วงเวลาเที่ยงวัน ซึ่งเวลาดังกล่าวและของชาวอินคาจะไปร่วมชุมนุมทำพิธีบูชาพระอาทิตย์ โดยสวดบทขอบคุณพระอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างให้ความอบอุ่นและขอบคุณซาปาอินคาโอรสของพระอาทิตย์ ชาวอินคาเชื่อว่ากษัตริย์หรือจักรพรรดิของพวกเขาเป็นโอรสของสุริยเทพ อาณาจักรอินคายืนยันว่าทุกเผ่าที่อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรอินคาต้องสร้างวิหารบูชาสุริยเทพ โดยเฉพาะแต่วิหารบูชาพระอาทิตย์ที่เป็นหลักศูนย์กลางถือว่าอยู่ในนครคุสโก นครหลวงของอาณาจักรเท่านั้น อาณาจักรและชนเผ่าอินคา ชาวอินคาครอบครองดินแดนบนเขาเล็กๆ แต่มีพื้นที่ใหญ่กว้างกว่าประเทศเปรูในปัจจุบัน บนพื้นที่ภูเขาส่วนใหญ่ประกอบด้วยแนวเทือกเขา รวมทั้งบริเวณที่เป็นที่ราบสูง ที่ราบลุ่ม และหุบเหวลึกตรงกลาง ลมตะวันออกที่พัดผ่านเหนือเขตป่าอเมซอนอันกว้างใหญ่ ที่นำฝนไปตกชุกจะค่อยๆ จางหายไปทางทิศตะวันตก ชีวิตของชาวเปรูวนเวียนผูกพันกับด้านชายฝั่งทะเล โดยเฉพาะการประมง ส่วนบนที่ราบสูงก็จะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ในแถบลุ่มแม่น้ำอเมซอนที่ป่าทึบและฝนตกหนักมักจะได้ผลผลิตเป็นผลไม้ หนังสัตว์ และขนนก เมืองหลวงของอาณาจักรอินคาคือเมืองคุสโกตั้งอยู่บนที่ราบสูงเหนือระดับน้ำทะเล สามพันห้าร้อย เมตร เมืองมาชูปิกชูจัดว่าเป็นเมืองบนที่ราบสูงที่น่าประทับใจที่สุดเนื่องจากมีบ้านเรือนสิ่งก่อสร้างตามไหล่เขาหรือความลาดลาดชันสูงขึ้นไป เป็นค่อนข้างสวยงามมาก นี่คือรูปของมาชูปิกชูนะครับ ชนเผ่าดั้งเดิม นักโบราณคดีบางคนกล่าวว่าชนเผ่าอินคาสืบเชื้อสายจากชนเผ่าที่อาศัยอยู่บนที่ราบสูงทางภาคใต้นั่นเอง บางทีอาจจะมาจากชนเผ่าที่อาศัยอยู่ใกล้ๆนครคุสโกเดิม นักมานุษยวิทยาบางคนได้ระบุว่า อาจจะสืบเชื้อสายมาจากชนเผ่าเคชวน ในช่วงแรกชนเผ่าอินคาปกครองเพียงนครคุสโกเท่านั้น แต่ต่อมาเนื่องจากชนเผ่าต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงพยายามที่จะรุกรานและครอบครองอำนาจ ทำให้ชนเผ่าอินคาต้องต่อต้านและได้ขยายอิทธิพลครอบคลุมอาณาจักรเผ่าต่างๆที่อยู่รอบๆออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งปลายศตวรรษที่ สิบห้า ชนเผ่าอินคาได้ปกครองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ขยายพรมแดนกว้างไกลไปจนกระทั่งถึงดินแดนแถบชายฝั่งทะเล จากเขตเอกวาดอร์ไปจนถึงลุ่มแม่น้ำมอในประเทศชิลี ชาวอินคาเรียกชื่ออาณาจักรอันยิ่งใหญ่นี้ว่า อาณาจักรเตฮวนติซูยู หมายถึงมหาอาณาจักรแห่งโลก การเปลี่ยนแปลงระบบเป็นจักรวรรดิตาติวันตินซูยู ปาชากูติจัดระบบอาณาจักร กุสโกใหม่ให้กลายเป็นจักรวรรดิตาติวันตินซูยู ซึ่งใช้ระบบสหพันธรัฐโดยมีรัฐบาลกลางที่มีกษัตริย์เป็นประมุข รัฐบาลท้องถิ่นที่ สี่เขตได้แก่ ซินไซซูยู เขตเหนือ อันตีซูยู เขตตะวันออก กุนซีซูยู กุนตีซูยู เขตตะวันตก และ กูยาซูยู เขตใต้ สันนิษฐานกันว่าปาชากูตีเป็นผู้สร้างมหา มาชูปิกชูขึ้นเป็นบ้านพักในหน้าร้อน ปาชากูตีมักส่งสายสืบไปหาข้อมูลเกี่ยวกับระบบการปกครอง อำนาจทางการทหาร และความร่ำรวยของพื้นที่ที่พระองค์ต้องการจะขยายอาณาเขต แล้วจึงส่งสารอธิบายถึงประโยชน์ของการอยู่ใต้การปกครองของจักรวรรดิไปยังหัวหน้าของคนดินแดนนั้นๆ ซึ่งส่วนใหญ่ตอบรับและถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโดยสันติ บุตรของผู้นำจะถูกนำตัวเข้ามายังกุสโกเพื่อให้การศึกษาระบบบริหารของอินคาแล้วส่งกลับไปดินแดนของตน ซึ่งระบบนี้ทำให้ดินแดนใหม่รับแนวคิดของอินคาเข้าไป การขยายอาณาเขต ตูปักยูปันกี โอรสของ ปาชากูตีเริ่มบุกขึ้นทางเหนือใน คริสต์ศักราช หนึ่งสี่หกสาม และขยายอำนาจต่อเมื่อขึ้นดำรงตำแหน่งกษัตริย์ หลังปาชากูตีชนะชัยชนะที่สำคัญที่สุดคือการเอาชนะ ราชอาณาจักรซีมอร์ซึ่งเป็นศัตรูที่สำคัญของอินคา ในเขต ชายฝั่งเปรูในสมัย ของตูปัก จักรวรรดิขยายไปทางเหนือถึงบริเวณที่ในปัจจุบันคือประเทศเอกวาดอร์และโคลอมเบีย อวยนากาปักซึ่งเป็นพระ โอรสของตูปักมักสามารถสามารถขยายดินแดนส่วนเล็กๆบริเวณเอกวาดอร์และบางส่วนของเปรู ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดจักรวรรดิตาวันตินซูยูครอบครองพื้นที่บริเวณเปรูและโบลิเวียเกือบทั้งหมดของประเทศเอกวาดอร์ และดินแดนของชิลีจนถึงตอนเหนือของแม่น้ำเมาเร ซึ่งพวกอินคาโดนต่อต้านจากเผ่าปูเช นอกจากนี้ยังกินบริเวณถึงอาร์เจนตินาและโคลอมเบียอีกด้วย แต่เขตกูยาซูยูทางใต้ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายที่ไร้ประโยชน์ใช้อะไรไม่ได้ นี่คือรูปอารยธรรมนะครับ ขอบคุณครับ